รูปแบบนะครับ เปลี่ยนโช้คก็ถอดน็อตข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นซัมซุงนะครับ ถอดน็อตข้างหน้าสองตัวนะครับ มีลูกยางปิดอยู่เนี่ย พอเราจะเปลี่ยนโช้คเนี่ย เราก็ข้างหลังสองตัว ตัวนี้กับตัวโน้น ด้วยประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ เราก็เอาฝาพิงนะครับ ให้มันมั่นคงนะครับ อย่าให้มันตก โดยประมาณนี้นะครับ โช้คหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว โดยวิธีนะครับ เราจะยกตัวใดตัวหนึ่งก่อน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เอาออกข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ เปลี่ยนทีละข้าง นี่นะครับ ตัวที่เราดึงออกมานะครับ เยิ้มเลยนะครับ โดยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ เข้าไป วางนี่ก็ได้อะ ตัวใหม่ ตัวนี้ เทียบแกนก็ได้ แกนจะเท่ากัน ตัวนี้เป็นแกนหกสิบห้า เนี่ยเทียบ หกสิบห้าเซน กดดูก็ได้ ตัวนี้ไม่น่าจะเสีย โอ้โห อ่อน ตัวนี้จะแข็งครับ ของใหม่จะแข็งมาก เอาเข้าไปเลย เปลี่ยนไปละตัวหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็ จะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลูกยางนะครับ ตัวที่สอง สังเกตนะครับ ตัวตัวนั้นจะเป็นน่าจะเป็นจระบีนะครับ เยิ้มออกมา กดดูก็ได้ครับ กดดู อ่อน เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวที่สอง อ่า เหน็บตัวนี้ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ สังเกตนะครับเนี่ย ตัวสาย pressure นะครับเนี่ย สาย pressure มันจะทะแยง เดี๋ยวเราจะปลดตัวนี้ ปลดสาย ปลดสายตัว pressure นะครับ ตัววัดระดับน้ำก่อน ผม ไม่ต้องปลดก็ได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ต่อไป เนี่ย ตัวที่สาม ตัวที่สามเปลี่ยนละเดี๋ยวตัวที่สี่ โอเคเปลี่ยนครบหมดแล้วนะครับเปลี่ยนครบหมดแล้ว กดดูก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเทสนะครับประกอบแล้วก็เทสเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับมาเริ่มปั่น ปั่นตัวเปล่าก่อนก็ได้ครับ ปั่นแบบไม่มีผ้าก่อน อันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว ดูการการกระชากนะครับกระชากความเร็วรอบสูงนะ แล้วก็ดูการทำงานของสปริงนะครับว่ามีการยืดหยุ่นของมันไหม มีการถ่วงของการสั่นหรือเปล่า เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับ ถือว่านิ่งนะครับถือว่านิ่งกว่าเดิม ก่อนหน้านี้นะครับจะสั่นนะครับช่วงช่วงที่มันจะเหวี่ยง ด้วยความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโชคนะครับโชคพยายามถ่วงซ้ายขวา ได้ดีอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ผ้าเลยแล้วกัน แต่อย่างนี้โอเคอยู่ โอเคกว่าเดิมนะครับที่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาใส่นะ เดี๋ยวก็รู้ สตาร์ทแล้วเนาะ
จ้ะ
เดินน้ำอยู่นะ แต่จากวันนั้นก็ไม่ได้ซักเลยใช่ปะ
ซักเมื่อวาน
เห็นยังเห็นน้ำค้างอยู่
ใช่เมื่อวาน
อ๋อเอาผ้าออกเลย
เอาผ้าออกเลย
<laughs> เออ
มัน มันปั่นแล้วมันดัง
อ๋อ
ดังเหมือนเดิมนั่นแหละก็เลยเอาผ้าออกเลย
มันดังแต่แบบไม่ตัดใช่ปะ
ตัด
ตัดปึ๊กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ว่าเปลี่ยนโช้คก็ต้องเปลี่ยนทั้งสี่ครับถ้าเปลี่ยนตัวเดียวไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของโช้คมันเขาเขา calibrate มาแล้ว ให้มันเท่ากัน ก็ดูก็โอเคเขาก็อยากใช้ เดี๋ยวนี้ ออนไลน์มีความสำคัญมากกับการทำงาน โอเค ปกติแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ